ก็สู่ช่องมานพ Channel นะครับ งานลอกหน้าดินครับ ปิดคันนา <coughs> กับ SANY ครับ SY 135C ครับ กำลัง รุ่นนี้ไม่ใหญ่ไม่เล็กครับกำลังดี กับฝีมือครับเนียนๆ ของทีมงานเท่าแก่เชษครับหรือผู้ช่วยเชษครับ ทำรอรถ ทีมงานครับ ปิดคันนาก่อน วันนี้วิ่ง งานเหมาครับ วันนี้พามาชมรถแมคโครก่อนครับ หน้าดินสวยครับ เหลืออีกประมาณ70 เที่ยวครับวันนี้ เหลือไม่เยอะครับ เรียบร้อยครับ <coughs> ทำทางด้วยครับ คลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ